ฉันน่ายินดีกับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอคนที่ดีคนที่ควรคู่รักของเธอคนที่เข้ากันมากกว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้นข้างๆเธอได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิมแต่ก็รู้น่าเสียใจเมื่อมันสายเกินไม่มีแล้วที่เคยรักกันในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาก่อนรักที่เคยงดงามน้องแว่นไปไม่โกรธเรื่องฉันเลยเอ้ามีแค่คำยินดีและคำอวยพรจากฉันให้เธอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่างขอให้ความรักเราและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใดขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝันไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจและรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้ม
ได้ปืนแล้ว
ที่ให้ไปไม่ให้ใครรู้ความเป็นจริง ว่าฉันฝืนเก็บซ่อนความรู้สึกทุกสิ่งกดมันไว้จนใจปวดร้าวชิคกีตาร์โซโล่ครับผม ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝันขอให้คนนั้นดีกว่าฉัน
ไปที่คลังแสง
ให้เขาคอยรักคอยดูแลและอยู่เคียงข้างแบบที่ฉันเองไม่เคยทำให้เธอเอ้าขอให้ความรักเราไม่ต้องผิดหวังไม่เหมือนความหลังที่จะเคยพบเจอขอให้คราวนี้ได้ใจเธออยู่เสมอถึงแม้ฉันยังไม่ แต่รักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ รักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวพี่กาจากวงเคลียร์นะครับผมขอบคุณที่ช่วยร้องด้วยนะครับมีหนึ่งเพลงที่ขอมาถูกใจมากเลยฮะทำให้คิดถึงตอนที่ช่วงปีใหม่กลับไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด ไปอยู่กับเขาได้สองสามวันเท่านั้นเอง พอถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วขึ้นรถถอยรถไม่ทันออกรถดีแม่ร้องห่มร้องไห้ไปร้องเป็นเวร
แม่คิดถึงอยากให้ไป
ถอยรถเหยียบตีนแม่ครับผม แม่ร้องเอ้ยถอยรถดีวะ ใครขอมาช่วยผมร้องหน่อย You may be happy with the skyscraper, but I'm happy with cabin in the wood. You say to me you want to go around the world, but I need a short time for come home again. And now, and now, see someone when you smile. Whenever you just go and find on her. But when I try to live only one thing I do, I do. You do something for time that and now, and now. Hello, hello, ยังอยู่น้อยแม
Double kill.
่ กินข้าวแรงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง
Triple kill. Quadra kill.
บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้าบาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อยบ่มีหยังดอกอีแม่ลูกสบายดี
Dominating.
ใจเย็นๆ And now, and now, hello, hello, โอ้ยกินข้าวแรงแล้วบอกที่พ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้าบาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อยบ่มีหยังดอกอีแม่เฮ้ย hello hello เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแรงแล้วบอกอีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้าบาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย hello hello เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแรงแล้วบอยพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่ น้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อยบ่มีบอกอีแม่ลูกสบายดี
Unstoppable. Rampage.
ลูกสบายดี ลูกสบายดี โอ้ ลูกสบายดี ตอนเด็กๆนะครับเวลาไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากอยากอยู่บ้านดูการ์ตูนนะครับเราก็จะโกหกแม่ว่าไม่ค่อยสบายไม่อยากไปเรียนเลยวันนี้ป่วย แต่พอโตมาแม่ถามเป็นไงสบายดีไหมครับเราอยากให้แม่สบายใจเราก็บอกว่าสบายดีนะเราในใจเราไม่ค่อยสบายตังค์ก็ไม่ค่อยมีใช้นะครับแต่จะขอแม่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันเก่าก็ยังไม่คืนแม่เลย เอาเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนด้วยนะครับนะฮะสู้กันต่อไปนะครับแม่เล่นเพลงนี้แล้วคิดถึงแม่ขึ้นมาทันทีเลย
แม่
คิดถึงแม่แล้วไม่ค่อยมีตังค์ เมื่อกี้ก็เดินมาขออ่าอะไรนะเราและนายด้วยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมนี่มากับเพื่อนนะอยู่แบบรักเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักกันอยู่แล้ว เอาขอเสียงคนมากับเพื่อนหน่อยเร็ว ขอเสียงคนรักเพื่อนมากกว่าผัวกว่าเมียตัวเองหน่อยครับ เพื่อนกันมันจะมีมันไม่มีวันทิ้งกันแน่นอนแต่คบกันเป็นแฟนเป็นผัวเป็นเมียเนี่ยแม่งเดี๋ยวถึงเวลาก็ทะเลาะกันเลิกกันมีวันทิ้งกันไม่ค่อยมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแต่เพื่อนเนี่ยเราทะเลาะกับแฟนเมื่อไหร่เพื่อนแม่ง standby ตลอดเวลา ขอแค่ขอแค่มึงเลี้ยงเหล้ากูเท่านั้นเองเอาละเว้ยเฮ้ยเอาไปเอาวันนี้เราจะมีการ
Killing spree.
เดี๋ยวทำเพื่ออะไรนะ ไอ้ตังเอาแบ่งด้วยนะเอาแบ่งมาด้วยนะเอายี่เอายี่สิบก็เอาดีแล้วเอามีการโชว์แบบกายกรรมเปียงยางหน้าเวที
Killing spree.
มาแบบงงๆมาแบบงง
อะไรนะ เออเขาเขาเขามีคนจ้างมากล้าทำหรือเปล่า
อ๋อ เขา challenge กันอยู่
วันนั้นผมก็เมานิดนึงมีลูกค้าจ้างเฮ้ยกล้าถอดกางเกงโชว์กระเจียวหน้าเวทีเปล่า
แล้วถอดไหม
ถอดที่จะไม่ได้รอที่อะไรได้ทั้งอร่อย ถ้าผมเดินออกไปถอดเกงโชว์พี่ตรงเนี้ยคือยังไงกูก็โดนส้นตีนพี่เขาแน่นอน
พี่ว่าเราหมัดร้อน
เออพี่บอกอย่าอย่าอย่านะมึงอย่าทะลึ่งนะพี่อยากมาไปไหนไหมนั่งมาตั้งนานไม่มีขอเพลงเลย เพลงอะไรขอมาอะไร อ๋อสล็อตแมชชีน
อ๋อ
ขอมาสองเพลงเลยฮะ เคิร์มเหรอเคิร์มเคิร์ม
เดี๋ยวขอแล้วขอพี่ผ่าน
ผ่านป่ะ ไม่ขอเพลงไหนมา เพลงอะไรนะ ถอดกางเกงโชว์ โอ้เดี๋ยวบางแสนบางแสนอยู่ไม่ได้สึนามิเข้านะผมโชว์ตอนอะไรนะเพลงอะไรนะ มือปืน แม่ห้าง
ไม่หัง
เมื่อกี้แม่งไม่ใช่แม่ห้างด้วยอะไรบอกพื้นพูดซิปพื้นพูดซิปก็มาว่ะ กูว่านะ
อ่า
จากแม่ห้างไม่เคยที่จะเล่นเลยนะสุดท้ายก็เอาจนได้ไอ้พื้นพูดซิปเนี่ยกูว่าเดี๋ยวก็มาอยู่ได้แน่นอน
อ่า ไอ้เพลงนี้มา
เมื่อกี้ขออะไรนะลืมรูดซิปอะไรวะเฮ้ยแม่ห้างเหรอแม่ห้าง แม่ห้างแม่ห้างมหาเสน่ห์ป่ะ เออแต่เมื่อกี้นึกนึกเนื้อเพลงไม่ออกนึกออกเลยตอนแรกก็ร้องยังไงเพลงอีสานร้องไม่ค่อยถูกนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแค่ครึ่งเพลงก่อนนะนึกออกครึ่งเพลงอย่างเดียวนึกออก
อยากได้
อะไรนะอ่า Rocket Festival สัญญาเดือนแปด
Down.
ซึ่งอ่า
กำลังยึดชุบชีวิตอยู่
อีสานบ้านเรา นะเล่นเพลงช้ามาเยอะแล้วได้เวลาแล้วนะ ได้เวลาแล้วพี่น้องนะ เอาชาวอีสาน
Killing spree.
ขอเสียงขอเสียงผู้สาวเทียมมามีผัวอีกนะครับมาอีกแล้วครับ ตกใจมากตกใจมากตกใจมากพูดแบบแคลนตกใจมาก
Down.
เอาไปดิเอาทุกคนนะครับสองมือช่วยกันเส้นนำครับพี่น้องครับช่วยกันเส้นนำกันครับพี่น้อง ขออนุญาตเล่นเป็นแบบล็อกล็อก เราชาวล็อก สองมือ นับกันนับกันพี่น้อง
Killing spree.
ฮะโอโอ้ย โอ้ยดอกสะแบงมาถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกก็โหยก็ถึงเวลาขอฝ่าขอฝนเลยคนละที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่อที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ย ยังโตอีกลง เอาเลยลงเอายังถูกโกงเฮ็ดบุญใหญ่
Killing spree.
คนละที่อยู่เมืองกรุงแล้วกลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โอ้เอาสองมือสองมือออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครา ใจให้หายเหนื่อย เดินวัดมาแผ่นดินอีสานว้าวบุญบังไฟเดือนหกระบาดเข้ามาบุญเดือนหกเอาจุดบังไฟแล้วคอยฝนมันตกนะอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันได้เป็นด้วยตกอวยอวยให้มันด้วยเป็นวีโอ้โอ้ สองมือ บุญบังไฟเดือนหกระบาดเข้ามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงมาเป็นลูกสองระบาดเอาเบามันลงต้องลงเอาคืนมาบนน้ำกันสักครากลับคืนมาลงในตรงสักทีโอ้โอ้โอ้ จากว่าสาวซ้ำหน่อยส่งมาหน่อยแล้วคอยเจ้ามาเบาพี่ดอนเดอร์จนหัวใจหมดเราเอ้ยหมดเราเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไปอยู่ใส่แห่บังไฟด้วยกันปีก่อนไอ้ยังครับเอาเปล่าก็มาวะพอคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ออกจากเมือง มาโอบกอดความหลังบังใจให้ก่อน โอบกอดความหลังบังใจให้หายเหนื่อย คืนวันมาแผ่นดินอีสานบุญบังไฟเดือนหกเฮ้ย จุดบังไฟแล้วบอยบนมันตกเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ บุญบังไฟเดือนหกเนี่ยกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทางมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครากลับคืนมาลงในตมสักทีโอ้โอ้โอ้ สองมือสองมือโอ้โอ้ สองมือสองมือ ไม่ค่อยถนัดเลยเพลงอีสานขอต้องขออภัยด้วยนะฮะร้องอีสานไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไม่ค่อยใช่ทางจริงนะต้องหน้าตาอินเตอร์นี่ร้องเพลงอีสานมันจะแบบคันๆคอนิดนึงร้องไม่ได้อย่าขออย่าขอมีหมอลงหมอลำเฮ้ยอะไรเฮ้ย ไปไป เริ่มใจจังมาเจอแม่หาดกันเต็มตาหล่อนละนาอายุเอาไว้ไม่เกินสาวสองงามน่ารักทางประเทศทั้งมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยน้องมาได้ไงกันเฮ้ย จับกันแล้วนะพิมพ์ใจมองใจมาดูความอันเปิดไปคงไร้แรงลากาไปนะบันละบัวพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เด็กกว่าสาวนักเรียนมอ โอ้นออายุต่อยอดดาราสาวแม่หาคนงามแม่เคยเคยมีแฟนตอนตามาทำมาตาละเกิดแล้วน่าเคยเคยเคยแบบเว้ยเคยตอนนั้นพอว่าเป็นผ่านมาอันไทยห้ามใจไว้ก็บอกฟังแน่นอนเคยอายวันเซินแม่หากคนไทยสบายใจเนาะเพียงไกลในพูดได้คุยว้าวสวยๆนะโจ๊กมาทูหลังหูเลยเนาะเนื้อเย็นเป็นแม่หาเดือดบริหารเดือกระทอประสบการณ์กระบอกกับหมูหมดที่ขอเลยนิยม นะหมูนะหมู อยากแปลอยากลุกอยากลองอยากลองทั้งคู่สร้างสมแต่ข้ามแล้วตาผมเป็นเป็นนางซะแล้วแอวตาถึงมีอดีตผ่านมาบ่เป็นปัญหาใด ว่าเอ้ยโอวันดาวไม่หานักดาที่ที่ที่เดินทางมากันนานเป็นความสิ่งที่ต้องการก็เอากันทุกจอทุกจอทุกจอเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยทุกจอเอ้ยเอ้ยต้นให้มาไล่คนนั้นตามันสักมันพอฟังตั้งสามันพอตาตั้งต่อกระทังจอได้นอเพียงเราสีกับแม่หางหันแล้ว